ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่สถานีทอดไม่ทิ้งที่โรงเรียนภูนศิลป์เพชรสุขอุปถัมภ์ในเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งที่นี่นะคะเป็นหนึ่งใน4โรงเรียนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการสถานีทอดไม่ทิ้งค่ะ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์นะคะทุกวันศุกร์ค่ะน้องๆนักเรียนผู้ปกครองเขาจะนำน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วมาขายกันที่นี่ค่ะกลุ่มบริษัทบางจากก็จะรับซื้อไปทำเป็นน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือว่าซาฟค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะมีเป้าหมายเพื่อจุดประกายให้เยาวชนนั้นตระหนักถึงบทบาทของตนเองในการดูแลโลกดูแลสิ่งแวดล้อมเรียนรู้เรื่องภาวะโลกร้อนและเข้าใจหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy ตั้งแต่ในชุมชนของตนเองค่ะพาท่านผู้ชมมาคุยกับผู้จัดการมูลนิธิใบไม้ปันสุขนะคะคุณปวีณาคะสถานีทอดไม่ทิ้งโครงการดีๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
กลุ่มบริษัทบางจากเนี่ยผลิต น้ำมันอากาศยานยั่งยืนโดยใช้น้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วจากครัวเรือนเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบที่เราทำก็คือรวบรวมน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วจากครัวเรือนต่างๆเข้ามาให้ได้มากที่สุดโรงเรียนเนี่ยเป็นจุดโฟกัสของชุมชนที่มาทุกวันเราก็จะมาจัดฝึกอบรมให้เราจะจัดเวิร์กช็อปให้กับโรงเรียนเนี่ย1วัน
ค่ะ
แล้วเราก็จะส่งมอบอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปี๊บสมุดบัญชีกิโลป้ายประชาสัมพันธ์เราอยากจะให้คนไทยปรับพฤติกรรมในการใช้น้ำมันปรุงอาหารเนี่ยแค่2ครั้งและอย่าเพิ่งเอาไปทิ้ง
ค่ะ
หลักเศรษฐกิจหมุนเวียนก็คือต้องการจะเอาทรัพยากรมาใช้ให้คุ้มค่าที่สุด
ใช้2ครั้งแล้วนำมาขายถ้าน้องๆมีความรู้มีความเข้าใจไปบอกคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
ที่บ้านก็จะไม่ใช้น้ำมันใช้แล้วใช้อีกใช้ซ้ำทุกวันศุกร์ก็จะเห็นน้องๆมีกิจกรรม
ใช่ค่ะ
หิ้วน้ำมันมาขาย
หิ้วน้ำมันมาขายน้องๆเองเนี่ยแหละค่ะกับคุณครูแกนนำจะเป็นคนขับเคลื่อนกิจกรรม
แสดงว่าน้องๆนักเรียนที่นี่ต้องมีความรู้เรื่องการใช้น้ำมันใช้ซ้ำก็เป็นผลเสียต่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
เอามาขายแบบนี้ได้เงินกลับไปแล้วกลุ่มบางจากก็ได้น้ำมันไปเป็นวัตถุดิบ
ถูกต้อง
ในการผลิตน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือว่าซาฟนั่นเองมีโรงเรียนที่เข้าโครงการเจ้าสถานีทอดไม่ทิ้งเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
เราเพิ่งเริ่มเปิดตัวโครงการไปเมื่อเดือนธันวาปี 67 เองค่ะตอนนี้ก็คือมีนำร่อง 4 แห่งแล้วก็กำลังจะขยายซึ่งปีนี้เราคิดว่าเราน่าจะขยายได้มากกว่า 40 แห่งทั้งเขตกรุงเทพและปริมณฑล
งั้น มีอะไรจะฝากบอกไปถึงโรงเรียนต่างๆคะ
สำหรับโรงเรียนที่สนใจนะคะใช้สถานีทอดไม่ทิ้งในการต่อยอดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมสมัครเข้ามาได้เลยแล้วทางมูลนิธิจะไปอบรมให้ท่านถึงโรงเรียนเลยค่ะ
เรียกว่าโครงการนี้นะคะก็จะมีกลุ่มบริษัทบางจากนะคะแล้วก็ มูลนิธิใบไม้ปันสุขนะคอยเป็นพี่เลี้ยง
ถูกต้อง
ให้ความรู้ให้องค์ความรู้กับโรงเรียนแล้วก็น้องๆนักเรียนรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกให้เกิดการขายน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่กับน้องๆนะคะแล้วก็ผอ.นะคะน้องๆนี่ต้องบอกว่าเป็นแกนนำสถานีทอดไม่ทิ้งนะคะเขาทำอะไรกันบ้างใครเป็นแม่ค้ารับซื้อน้ำมันบ้างคะ ทุกคนเลยนะคะช่วยงานกันใช่ไหม แล้วเรามีกิจกรรมรับซื้อน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วเนี่ยสัปดาห์ละกี่ครั้งคะ
สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ ทุกวันศุกร์ค่ะ
แล้วน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วที่น้องๆรับซื้อกันมาเนี่ยกลุ่มบริษัทบางจากเขาก็จะมารับซื้อต่อไปเขาไปทำอะไรรู้ไหมคะ
เอาไปทำน้ำมันอากาศยานยั่งยืนที่รักโลกค่ะ
โอ้เก่งมากเลยน้องๆเก่งมากเลยเห็นว่าจะมีเพื่อนๆมาขายด้วยใช่ไหมอันนี้ก็คือเอามาจากบ้านเลยใช่ไหมคะ แล้วตัวเล็กช่างเลย
ภูวดลครับ
ภูวดล9 ขีดโอ้อันนี้มาเยอะเลยมาจากบ้านใช่ไหมครับ3 กิโลค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันในครัวมาใช่ไหมคะใช้แค่2 ครั้งแล้วก็เอามาขายเลย9 ขีดนะคะในทุกๆวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมคะก็จะมีบุคลากรบางท่านมาจากตลาดก็มีก็เอามาขาย1 โล 9พอคะ ทำไมโรงเรียนภูนศิลป์เนี่ยมาเข้าโครงการทอดไม่ทิ้งคะ
โรงเรียนภูนศิลป์เป้าหมายการจัดการศึกษาก็เพื่อที่จะ ผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพควบคู่กับการมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม เป็นโครงการที่ดีที่พี่ๆบางจากนำมาให้กับโรงเรียนนะคะ โรงเรียนจะได้ให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้ด้วยค่ะ
ผลตอบรับจากนักเรียนจากผู้ปกครองเป็นยังไงบ้างคะ
เด็กๆผู้ปกครองรวมถึงคุณครู แล้วก็ที่สำคัญชุมชนรอบๆโรงเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ เอาน้ำมันที่ใช้แล้วจำหน่ายให้กับทางเด็กๆในทุกๆวันศุกร์เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยว่าของเสียไม่ใช่ของที่ไร้ค่า ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีจะสามารถลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย แล้วที่สำคัญสามารถเป็นรายได้ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
แสดงว่าน้องๆเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เข้าใจเรื่องของผลเสียของการใช้น้ำมันทอดซ้ำด้วยใครเคยเอาน้ำมันจากที่บ้านที่ปรุงอาหารแล้วเนี่ยมาขายที่โรงเรียนบ้างคะ มีกันทุกคนเลยนะคะและน้องๆเยาวชนนะคะจะเป็นพลังสำคัญนะคะในการบอกต่อนะคะในการดูแลโลกใบนี้ให้น่าอยู่มากขึ้นนะคะและน้ำมันเหล่านี้ก็จะนำไปทำเป็นน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือว่าซาฟนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่เราได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไวยอด้วย